กลับมาพบกับการแข่งขันเพื่อชิงชัยสุดยอดธุรกิจ SME of the Year กันอีกครั้ง ในวันนี้เรายังอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ธนาคารกสิกรไทยราชบูรณะ กับ แปด สุดยอดธุรกิจ SME ที่พร้อมจะแย่งชิงความเป็นหนึ่งใน SME of the Year โดยในสัปดาห์ที่แล้วแค่เริ่มต้นก็สนุกตื่นเต้นแล้วครับ เมื่อ Ross Antique จับคู่เจอกับเกาะข้าวมันไก่ ที่บอกได้คำเดียวว่ากินกันไม่ลงเลยทีเดียว ในคู่ที่สอง The Remaker ต้องพบกับร้านพี่ออ คู่ต่อมาน้ำมันมะพร้าวอักรีไลฟ์ต้องพบกับ ซีเบตไทยแลนด์และคู่สุดท้ายระหว่าง Air Orchid ซุปเปอร์มาร์เก็ตกล้วยไม้กับมี ไอ คิว สถาบันกวดวิชาครับ โดยกติกาการแข่งขันก็คือทั้ง แปด ธุรกิจจะต้องแข่งขันตอบคำถามพิสูจน์วิสัยทัศน์ในการทำธุรกิจนั่นเองครับ
ถามว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเติบโต อย่างยั่งยืนต่อไป
ปัจจัยหลักของผมคือเราขายความจริงฮะ เราเราให้ความซื่อสัตย์กับลูกค้าให้ความจริงกับเขาไหนเก๊ไหนแท้เราบอกเขาหมดฮะ
เอ้ยรถมึงจำได้ไหมครูเคยซื้อของมึงที่หนึ่งอะ
จำได้ครับ
จำได้ใช่ไหมมึงกำไรไปเยอะไหมถามจริงๆเถอะบอกความจริงไปสินะแสดงความจริงใจที่ว่าเราพูดเราทำจริงจริงๆอะกำไรเท่าไหร่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์กำไร
ใจเลย
ไปโคกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเคพอดีตอนนี้ผมน้ำท่วมรถรู้ไหม ผมเป็นผู้ประสบภัยอ่ะเข้าใจนะ
ผมผมซื้อกลับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ครับ
ขอราคาเต็มได้ไหมในฐานะผมเป็นผู้ประสบภัยอ่ะ
ไม่ได้ครับถ้าถ้าถ้าเกิดผมซื้อเต็มนี้ผม ผมเป็นผู้ประสบภัยแทนคุณ
ช่วยอยู่แล้ว
ข้อที่สองว่า ถ้ามีคนอยากจะมาเทคโอเวอร์ธุรกิจของคุณ คุณจะขายไหม
ไม่ต้องคิดเลยครับขายฮะ
เพราะอะไรครับ
ผมว่าถ้าเงินมันเยอะเนี่ยผมทนไม่ไหวแน่ๆ
แค่ธุรกิจแรกอย่าง Ross Antique ก็ตอบคำถามได้สุดมัน และตรงไปตรงมาแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูการตอบคำถามข้อเดียวกันของโก๊ะข้าวมันไก่ดูบ้างครับว่าจะตอบคำถามได้โดนใจกรรมการสูสีกับ Ross Antique หรือเปล่า
ธุรกิจของหนูนะครับหนูจะให้มันประสบความสำเร็จระยะยั่งยืนคือ หนูจะบริหารมันด้วยความรักครับเปรียบเสมือนว่าหนูทำข้าวมันไก่ให้ทุกคนกินเปรียบเสมือนหนูทำให้กับแม่หนูกินทุกๆจานจำคำพูดหนูไว้
ไม่พอครับโกติโกติไม่พอทำธุรกิจอะความรักอย่างเดียวไม่พอจิตวิญญาณเจ้าของอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
คือโกติถ้าคำสาขาเดียวอย่างเนี้ยคุยได้ตอนนี้มันไปแปดแล้ว
แปดแล้ว
อีกทีเป็นสิบยี่สิบเอาอย่างนั้นอะโกติเข้าใจธุรกิจจริงๆหรือเปล่า
ทำไป
ว่าว่าอย่างคุณตันเนี่ย หรือว่าจะขยายไปเรื่อยๆขยายจะใช้สูตรแล้วมันจะขยายต่อไหมหรือว่าจะจะลองดูตรงนี้แล้วก็
ก็ทำไปแล้วอ่ะ ทำไปแล้วอ่ะ
ตอนใช่ใช่คำถามเราจะยิ่งยังเลย
คำถามแรกเนี่ย ทำไงให้ยั่งยืน
อันนี้ไม่ยั่งยืนแล้วฮะอันนี้มีปัญหา
คือโกติบอกว่าความรักเนี่ยความรักไม่ใช่กลยุทธ์อย่างเดียว
ไม่พอ
หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนบ้านนอกอาจารย์หนูเป็นหนูเป็นคนอย่างเงี้ยคือหน้าก็อย่างเงี้ยหลังก็อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น มันจะโกงมันจะเจ๊งก็ให้มันเจ๊งด้วยมือหนูจบไหม
โกติมีอารมณ์เหรอครับ
หนูขึ้นอาจารย์ คำถามที่สองเหอะเดี๋ยวต้องตามมาเร็ว
แค่คำถามข้อแรกก็ทำเอาโกติถึงกับของขึ้นกันเลยทีเดียวครับคณะกรรมการของเราจัดหนักตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจริงๆครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อในคำถามข้อที่สองที่ถามว่าถ้ามีคนมาขอซื้อธุรกิจข้าวมันไก่โกติเขาจะขายหรือไม่ขาย
คุณจะขายไม่ขาย
ไม่ขายครับ คือบางทีบางอย่างที่หนูทำในชีวิตนี้แม่พูดแล้วก็น้ำตาคลอ คือมันเหมือนกับ
ก็ ก็คุณก็ทำเพื่อเงินอยู่แล้วไงคุณก็ได้เงินตอนที่ผมจะมาซื้อคุณคุณก็ได้เงินไป
มัน no ไม่ใช่ครับไม่ใช่หนูหนูอยากจะบอกทุกคนว่าหนูเตะบอลหนูจะเล่าความรู้สึกที่อยู่ข้างในใจให้หนูทุกคนได้ฟังแล้วทุกคนจะรู้ว่าทำไมหนูถึงอยากเป็นทุกวันนี้ หนูเตะบอลหนูตัวเล็กอยู่ป สี่หนูสูงแปดอ่าเก้าสิบแปดเซน
แล้วเดี๋ยวนี้
อยู่ป หกหนูสูงหนึ่งร้อยเซน
อ่า
ไปซ้อมบอล ชอบเตะบอลมากไปซ้อมบอลไปช่วยใจไปซ้อมซ้อมถึงเวลาซ้อม เอ่อโค้ชให้เอาอะไรทำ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 ทุกอย่างอยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยมาตลอดแต่ไม่เคยมีใครเห็นโอกาสหนู เชื่อหนูไหมว่าตั้งแต่ป สี่ถึงป หกหนูไม่เคยลงสัมผัสในเกมฟุตบอลสักวินาทีเดียว
ซ้อมตลอด
หนูเป็นตัวสำรองอยู่ข้างสนาม
อืม
โอเค คำว่าตัวสำรองอยู่ในใจ เราตัวเล็กไงไม่มีโอกาส มีใครไหมล่ะให้โอกาสกูอ่ะไม่มีไม่เป็นไรโอเค หนูดิ้นรนมาถึงทุกวันนี้ หนูบอกได้เลยว่าหนูจริงใจกับทุกๆคน ธุรกิจหนูมันจะไปได้หรือไม่ได้หนูไม่รู้ แต่หนูต้องการเป็นซัมวัน เพราะฉะนั้นหนูต้องการทำให้คนทุกคนรู้จักว่าเฮ้ยกูไม่ใช่ตัวแทนของใคร กูคือซัมวันและคำว่าซัมวันมันไม่มีมูลค่าเงินซื้อใจดวงนี้ของหนูไม่ได้ขอบคุณครับ
ในวันนี้โกติได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเขาไม่ใช่ตัวสำรองของใคร ด้วยหัวใจดวงน้อยๆที่ทำธุรกิจเพื่อครอบครัวผมเชื่อครับว่าหัวใจดวงนี้ของโกติจะยิ่งใหญ่และสดใสกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอน
มีใครจะถามเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเพราะว่าเขาไม่ขายคุณตันมาซื้อคุณก็ไม่ขาย
ร้องไห้ ครับอย่างนี้นะกันอย่างนี้ก็ตีเคยผมเข้าใจนะครับ
ต่อให้สิบคุณตันด้วยครับ
ผมผมผมไม่ซื้อของคุณแน่นอนเพียงแต่ผมบอกว่าเมื่อปัญหาธุรกิจคุณทำไปเจอปัญหาแน่ๆปัญหามันก็ต้องแก้ไขถูกว่าสมมติข้างหน้ามีปัญหาคุณจะสู้ตายใช่ไหม สู้สุดคำว่าสู้ตายเคยสู้แล้วมันตาย อันนี้ก็ยกตัวอย่างเฉยๆนะไอ้สมมุติเฉยๆนะคุณตาไม่ได้บอกว่าไม่มีใครซื้อเขานะสมมุติเฉยๆแต่เรากำลังบอกว่าการซื้อก็เหมือนกับหุ้นส่วนก็ได้ถ้ามีคนมาหุ้นกับโกะแล้วทำให้ธุรกิจของโกะไปได้ตลอดอย่างที่โกะฝันไว้ว่าอนาคตยังมีหลานจะมาไหว้นี่อากงนะทำให้แต่ถ้าเราไม่ทำอะไร
สมมุติอ่ะสมมติอ่ะ
ขอโทษนะครับผมไม่ได้ไปดูถูกนะบอกก็ชื่นชมความสำเร็จแล้วผมก็เคยกินนะถึงแม้จะไม่ได้ไปซื้อเองนะก็เคยได้กินอร่อยมาก
อร่อยไหมฮะ อร่อยมาก
แต่ว่าถ้าคุณขยายธุรกิจแบบนี้ด้วยอารมณ์เอาเคยโกะขายได้เพราะโกะซื้อดังข้าวมันไก่ก็อร่อยกว่าคนอื่นมั่งแต่ไม่ได้แปลว่าเป็นของสุดยอดที่แบบว่าเออชีวิตนี้ไม่เคยเจอข้าวมันไก่อร่อยเท่านี้แล้วหาทำอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้วไม่จริง ความสำเร็จของธุรกิจนี้ไม่ได้อยู่ที่ไก่หรือข้าวมันไก่หรือไอ้คำว่าทำด้วยใจนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่มันยังมีอย่างอื่นอีกถ้าสมมติมีคนมาซื้อสมมติเฉยๆนะครับแล้วใครจะมาคุ้นกับเราแล้วสามารถทำให้ธุรกิจเราอ่ะ อยู่ได้จริงๆในระยะยาวคุณอยากทำไหม
คือถ้ามีคนที่จะมาร่วมด้วยแล้วก็เอ่อไปด้วยกันหนูว่าหนูหนูหนูอยากทำ
ที่โก้บอกว่ามีแผนจะขยายสาขาหลายสาขานี่ หาเงินทุนจากที่ไหนครับ
คนที่หุ้นหนูเนี่ยคือเฮียจุ้ยเจ้าของพระนครฟิล์มซึ่งเขามีเม็ดเงินที่จะลงทุนถูกไหมฮะคนที่แต่คนที่ดูแลการผลิตทุกอย่างคือหนูและครอบครัวของหนูเป็นคนดูแลการผลิตและพี่ยอดอย่างเงี้ยคนที่แบบว่าเออรู้เรื่องการตลาดเว้ยการตลาดควรจะเอาไอ้นี่มาขายไอ้นี่คือหนูเลือกหุ้นกับคนนะครับหนูไม่ใช่หุ้นกับใครก็ไม่รู้ที่แบบว่าหนูไม่เคยรู้จักมาก่อน
หลักการที่ดีต้องหุ้นคนเดียวหรือหลายคนแต่บริษัทเดียวกันแต่ถ้าหุ้นหลายบริษัทเดียวผลประโยชน์มันจะขัดแย้งกัน
ใช่ครับ
มันจะแตกปัญหาไปข้างหลังข้างหน้าอีกเยอะๆมากมาย
ใช่ครับคือก็
อันนี้บอกบอกล่วงหน้าเฉยๆยกเว้นข้อเดียวคือโกตีต้องหาคนที่แบบเขามีจิตวิญญาณเหมือนโกตีรักข้าวมันไก่ของโกตีรักโกตี
ครับผม
ผมพร้อมเป็นหุ้นส่วนให้กับโกติ
รักอาชีพนี้
คุณมองประเด็นอะไรอยู่ถึงจะกล้ามาหุ้นส่วน
ถ้าขาดมือดีแล้วก็ผมฟังมานานแล้วข้าวมันไก่ของโก้นั้น โดนใจผมมาก แต่ผมไม่เคยกินนะ
อ้าว
แต่ฟังคอนเซ็ปต์แล้วชอบ
ครับผม
ถ้าขาด คนบริหารสักสาขาหนึ่งทุนผมพอมี
อ่า
และผมพร้อมจะเสี่ยงผมไม่สนใจนักวิชาการทุกคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์คุณในวันนี้
โอ้หนัก
<laughs> ผมมารู้ครับว่าพี่พร้อมจะเสี่ยงแต่พี่หัวปูครับพี่โกติอ่ะเขาก็เลือกคนที่จะมาร่วมหุ้นเหมือนกันนะครับ
มาคุณนายเชิญครับ
ครับเอ่อโกติครับตอนนี้ผมกำลังมองเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเป็นเจ้าของแบรนด์ระดับโลก เจ้าของแบรนด์ข้าวมันไก่โกติระดับโลกนะครับอาจจะอีกกี่ปีข้างหน้าก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าคุณเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยความรักและผมเชื่อว่าความรักเนี่ยคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังทุกปาฏิหาริย์นะครับตอนนี้คำถามจากทุกท่านบนเวทีตรงนี้ก็คือเรื่องของความเป็นมืออาชีพเรื่องของระบบมาตรฐานผมอยากจะขอถามคำถามเดียวครับว่าผมจะมีโอกาสได้เห็นแบรนด์เนี้ยโกอินเตอร์หรือเปล่าเป็นแบรนด์ระดับโลกหรือเปล่านะครับอยากให้โกติประเมินว่าณขณะนี้สาขาที่มีอยู่เนี่ยที่บอกว่าบริหารด้วยความรักเนี่ยแต่ละสาขาเนี่ยบริหารด้วยความรักสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หนูบอกอาจารย์ได้เลยนะครับว่าวันหนึ่งนะครับความฝันสูงสุดคือเมื่อก่อนเนี่ยหนูไม่เคยได้ฝันอย่างที่หนูบอกแต่ว่าในเมื่อมันมาแล้วอ่ะมันคิดที่จะฝันแล้วเราต้องสานฝันของตัวเองให้สำเร็จนะครับหนูชอบอ่านหนังสือเงินสี่ด้านพ่อสอนลูกรวยนะครับ
พ่อรวยสอนลูก
พ่อรวยสอนลูกครับผม โหอาจารย์ไม่น่าหักหน้ากันเลยตายแล้ว โอ้ก็อย่างเงี้ยถึงบอกว่าจริงๆแล้วพอเราเดินมาแล้วเนี่ยหนูเชื่อเหลือเกินว่า วันหนึ่งในอนาคตนะครับผม ทุกคนไปอเมริกาก็จะได้กินโก๊ะข้าวมันไก่ ไปเกาหลีก็จะได้กินโก๊ะข้าวมันไก่นะครับแต่ถ้าคุณอยู่เมืองไทยอาจจะไม่ได้กินก็ได้ครับ
ยังไม่ได้ตอบคำถามเลย ที่ผมถามบอกว่าจะไปจะโกอินเตอร์นะครับบริหารด้วยความรักเนี่ยตอนนี้มีอยู่แปดสาขา แต่ละสาขาเนี่ยบริหารด้วยความรักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หนูรักโก๊ะข้าวมันไก่ทุกสาขาแต่ สาขาที่ห่วง ความรักกับการห่วงต่างกันนะครับสาขาที่ห่วงก็จะเป็นสาขาของญาติพี่น้องมากกว่านะครับแต่โก๊ะทุกโก๊ะโก๊ะข้าวมันไก่ทุกสาขาหนูรักเท่ากันหมดครับ
ในในต่างประเทศเนี่ยที่โก้บอกว่าจะพาแบรนด์ออกไปต่างประเทศเนี่ยผมว่าดีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่โก้ต้องกลับมาตั้งต้นในจุดยืนของแบรนด์อันหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญก็คือตัวโลโก้อย่างที่อาจารย์ธนวัฒน์ได้พูดไปครั้งที่แล้วเนี่ยคือเขามีความคล้ายกับแบรนด์ดังระดับโลกแต่เป็นสีแดงแล้วเริ่มต้นด้วยตัวอักษร K เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยจะต้องไปอย่างยั่งยืนซึ่งเป็นคำถามที่หนึ่งนะครับ ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องกลับมาตั้งต้นอันนี้เป็นเป็นคำแนะนำมากกว่าคำถามนะครับต้องกลับมาตั้งต้นในการที่จะพิจารณาเรื่องของโลโก้ไม่งั้นแล้วเนี่ยแบรนด์จะไปอย่างยั่งยืนไม่ได้เพราะเขามีความคล้ายกับแบรนด์ดังระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งต้องกลับไปพิจารณาไม่งั้นแล้วเนี่ยศักดิ์ศรีของแบรนด์เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเขาก็จะมาดูถูกเหยียดหยามว่าเราทำไม
เดี๋ยวสับสน ไปท้าย
ไป ลอกเลียนแบบ
อืม
นะครับสิ่งที่มันเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพื่อให้แบรนด์ไปอย่างยั่งยืนได้
โอ
เป็นข้อ
ก็
เคเป็นคำแนะนำ
แนะนำครับ
ขอบคุณครับอาจารย์แล้วหนูจะพิสูจน์ให้คนไทยรู้ว่าคนไทยถ้าตั้งใจทำอะไรก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ
อือหือตอบได้โดนใจกองเชียร์จริงๆเลยล่ะครับสำหรับโก๊ะตี๋ เอาละครับในที่สุดทั้งสองธุรกิจก็ตอบคำถามครบทั้งสองคำถามแล้วว่าแต่ธุรกิจไหนล่ะครับที่ตอบคำถามได้โดนใจคณะกรรมการของเรามากกว่ากันเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับว่าธุรกิจใดจะผ่านเข้ารอบได้เป็นธุรกิจแรก
และเสียงปรบมือในขณะนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับผลของการตัดสินคู่ที่หนึ่งนะครับระหว่างรอสแอนทีคนะครับยืนอยู่ขวามือของผมแล้วแล้วก็โก๊ะข้าวมันไก่ ธุรกิจดำเนินต่อไปนะฮะแต่ว่าเกมของเราจะต้องยุติอยู่หนึ่งธุรกิจใครจะเป็นธุรกิจที่จะชนะ ผ่านเข้ารอบต่อไป ก็เป็นไงบ้าง
ฮะ ตื่นเต้นครับคุณยาครับจริงๆแล้วหนูต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยเเงินหนึ่งล้าน เป็นเงินที่คอยอยู่ที่เส้นชัยเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับหนู แต่สิ่งที่สำคัญที่หนูได้หนูได้มาแล้วนะนั่นก็คือคำสั่งสอนของอาจารย์ทั้งแปดท่านแล้วก็หนูเชื่อว่าเงินหนึ่งล้านใช้เท่าไหร่ก็หมด แต่สิ่งที่
ใช้เท่าไหร่ก็ต้องหมดอยู่แล้ว
ใช้ ใช้เท่าไหร่ก็หมดฮะ แต่หนูเชื่อว่าแนวทางในในการดำเนินธุรกิจที่อาจารย์ทั้งแปดท่านนะครับหรือว่าหลายท่านที่แนะนำสิ่งที่หนูมามันอยู่ในนี้ครับมันอยู่ในนี้ใช้ทั้งชาติก็ไม่มีวันหมดครับ
โอ้โห รถแอนทิกมีผลไหมครับ
เอ่อของผมก็ไม่มีผลฮะ
ได้ไม่ได้ธุรกิจเราดำเนินต่อไป
ครับ ถึงวันนี้ผมจะแพ้ผมก็ไม่ได้แพ้พี่เขาผมแพ้ตัวผมเองถึงผมชนะผมก็ชนะตัวผมเองไม่ได้ชนะ
ก็เราอยากจะบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวฮะ
ครับ
มันเค็มๆอ่ะพี่ อยากถามพี่เขาอย่างหนึ่ง
ว่า
ลอตเตอรี่ขายยังไง
เขาไม่ใช่คนขายลอตเตอรี่ เอาละครับหนึ่งธุรกิจนะครับจะผ่านเข้ารอบต่อไปนะฮะเป็นรอบสุดท้าย ได้แก่ ทีมไหนครับได้แก่ ได้แก่ โอ้โหแล้วทั้งสองธุรกิจนะเดินมาจับมือกันนะครับ แล้วก็คุณโก้ยกนิ้วให้นะฮะสองนิ้วเลยนะฮะแล้วก็ปรบมือให้ด้วย ด้วยนะฮะว่าผ่านเข้ารอบต่อไป คุณตั้นก่อนเลยก็ได้นะฮะว่าเพราะอะไร
เอ่อผมให้คะแนนที่
ประเด็นอะไรฮะ
คุณไพโรจน์นะครับเพราะว่าชัดเจนคุณไพโรจน์ทำธุรกิจนี้คือหลักการแน่นอนแล้วก็ไม่เสี่ยง
ครับ
อะไรที่ไม่ชำนาญไม่ทำถึงแม้ผมจะไม่ได้ขายเฟอร์นิเจอร์เคิร์นนะไม่ว่ากัน นะเคยคือการทำธุรกิจนี้มันต้องชัดเจนถ้าเราไม่ชัดเจนปุ๊บ สมมติเราทำธุรกิจแต่นโยบายเราไม่ชัดเจนราคาเราแล้วแต่โอกาสบางทีมันเสียความรู้สึกเคยมีเสน่ห์เคยเขาเป็นคนพูดตรงไปตรงมาแล้วก็สั้นๆก็สิ่งที่ผมให้คะแนนเคยคุณไพโรจน์
ครับ ราคาข้าวมันไก่ก็ ราคาเท่ากันหมดนะฮะ ครับ
แต่สำหรับโกตินี่ผมให้ความหวังดี นะครับเออผมเชื่อว่าความหวังดีผมอ่ะมีมีค่ามากกว่าเงินล้าน นะครับเพราะว่าถ้าคุณได้รางวัลคุณก็ได้หนึ่งล้านบาท ถ้าธุรกิจคุณไปไม่ได้อนาคตหนึ่งล้านอ่ะเดี๋ยวมันก็เสีย
ใช่ครับ
อันนี้เกิดถ้าโกติไม่รังเกียจนะครับอย่าหาว่าผมเสือกแล้วกันนะ เคยถ้ามีเวลาผมอยากคุยกับโกติมากๆแล้วก็อาจจะส่งคนไปช่วยโกตินิดนึง
พูดเองนะพูดเองนะคะ
คือธุรกิจของโกติดีอยู่แล้วนะ อันนี้ยืนยันนะครับ
หนู
ไม่ซื้อหุ้นไม่หุ้นกับคุณไม่รับตังค์นะครับ
ครับหนูต้องการคนคนนี้อยู่ครับผม
<laughs> คือถ้าคุณไม่รังเกียจผมผมอาจจะไปช่วยนิดนึงในฐานะผมผม
ต้องการจริงๆแล้วหนู
ขอให้โกติเลิกทำ
ผมมองเห็น คือผมผ่านมาก่อนแล้วคือผมเสียหายมาก่อนที่โกติจะทำอ่ะเปิดเร็วๆนี้ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับถ้ามันมันไม่ยั่งยืน
ใช่ หนูเชื่อว่าชีวิตคนเราเนี่ยหนูใช้ในการดำเนินชีวิตคือ ต่อยอดความสำเร็จของคนอื่นหรือเอาความล้มเหลวของคนอื่นมาพัฒนาตัวเอง
อันนั้นนะโกติพูดถูกนะครับสิ่งที่โกติได้ได้ผมอ่ะไม่ใช่ความสำเร็จครับคือความล้มเหลวหรือความเจ็บตัวที่ผมเคยเจ็บมาแล้วผมจะบอกคุณว่าคุณไม่ต้องเจ็บเหมือนผมก็ได้แล้วคุณจะสามารถผ่านตรงนั้นได้ครับ
ขอบคุณครับ
ถึงแม้ว่าโก๊ะข้าวมันไก่จะไม่สามารถผ่านเข้ารอบได้แต่ก็ได้รับคำแนะนำที่ดีจากกรรมการเพื่อนำไปพัฒนาธุรกิจให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้ครับ เอาล่ะครับการแข่งขันในคู่แรกเป็นรอสแอนทิกที่สามารถผ่านเข้ารอบได้เป็นผลสำเร็จทำให้เป็นธุรกิจแรกที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปได้ช่วงหน้าเรามาดูคู่ต่อไประหว่างดูรีเมเกอร์ผลิตภัณฑ์รีไซเคิลกับร้านพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งน้ำข้นใครจะผ่านเข้ารอบได้เป็นธุรกิจต่อไป
ช่วง SME ตั้งต้นรวย
โอ้โหน้องครับท่าทางจะหนาวมากห่อนู่นพันนี่เต็มตัวไปหมด อ้าวแล้วก็นอนหลับสบายเฉยเลยว่าแต่ไอ้ที่ห่อห่อพันพันน้องเขาอยู่นั่นเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ย
เชื่อไหมคะ แค่เพียงคุณมี Wave Pack ก็เหมือนได้นวดประคบสมุนไพรเพื่อการผ่อนคลายได้เองง่ายๆที่บ้านของคุณแล้วค่ะ
อ๋อที่แท้มันก็คือเวฟแพ็คนวัตกรรมใหม่ของการนวดประคบสมุนไพรแบบไฮเทคชิ้นแรกของไทยที่ช่วยให้คุณนวดผ่อนคลายให้ตัวเองได้ง่ายๆที่บ้านโดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปนวดประคบสมุนไพรถึงสปานั่นเองครับ
เพียงแค่คุณนำ Wave Pack นะคะ เข้าไมโครเวฟแค่ หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ย แล้วคุณนำมาวางตรงจุดที่คุณมีอาการปวดเมื่อย Wave Pack จะทำงานได้นานถึง สามสิบ นาทีค่ะ
มาสะดวกง่ายดายจริงๆครับแถมยังมีหลากหลายรูปแบบเพื่อใช้กับส่วนต่างๆของร่างกายตั้งแต่คอไปจนถึงเท้าเลยทีเดียวไม่ว่าคุณจะปวดเมื่อยตรงไหนก็สามารถเลือกหยิบเจ้าเวฟแพ็คมาประคบได้ทันที
ถ้าคุณลองนำภูมิปัญญาของไทยนะคะ แล้วก็มาบวกกับเทคโนโลยีในปัจจุบันนะคะ รับรองว่าสินค้าของคุณเนี่ยจะดังได้ไกลไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะ